ยินดีต้อนรับสู่รายการ World History ไม่ใช่ตาบอด เหตุผลที่โจรสลัด ต้องใส่ผ้าปิดตาอยู่เสมอ โจรสลัดไม่ได้ใส่ผ้าปิดตา เพราะโดนควักลูกตาหรือตาบอด แท้จริงแล้วการใส่ผ้าปิดตาของโจรสลัดนั้นมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด ขึ้นชื่อว่าโจรสลัดก็จะต้องอยู่บนเรือเป็นเวลานานๆ การใช้ชีวิตบนเรือนั้นไม่ได้อยู่เพียงแต่ดาดฟ้าเรือเพียงอย่างเดียวจำต้องมีการลงไปที่ห้องอับเฉาซึ่งเป็นที่เก็บของที่ค่อนข้างมืดด้วยดังนั้น การที่โจรสลัดใส่ผ้าปิดตาไว้ก็เพื่อที่จะมองเห็นในที่มืดได้ดี เพราะถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่มีความแตกต่างของแสงแบบฉับพลันตาของมนุษย์จะปรับสภาพไม่ทัน โจรสลัดแค่เพียงเปลี่ยนข้างของผ้าปิดตา ก็จะช่วยให้มองเห็นในที่มิดได้ดีทันทีโดยไม่ต้องรอนั่นเอง ความสำคัญของการมองเห็นได้ทันทีนี้สามารถชี้เป็นชี้ตายได้ เพราะถ้าหากต้องรอให้ตาปรับสภาพ ศัตรูที่บุกขึ้นเรือมาก็สามารถสังหารเราได้ในชั่วพริบตา เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ